ความสงบสุขจากภายในเป็นสิ่งที่หลายคนตามหา แต่กลับเป็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจของเราเสมอ การค้นพบความสงบในชีวิตในยุคปัจจุบันอาจจะดูยาก แต่จริงๆแล้วมันอยู่ที่การมองลึกเข้าไปในตัวของเราเอง ถ้าคุณมองหาคุณก็จะมองเห็น เอวา Inspire จะนำคุณเดินทางสู่ความสงบสุขที่แท้จริง เพื่อให้คุณค้นพบกับสมดุลของจิตใจและชีวิตของคุณ ในบทความวันนี้มีชื่อว่า ความสงบสุขจากภายใน ในยุคที่ทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนจะเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว มีสิ่งล่อลวงและท้าทายจากโลกภายนอกเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อน ทำให้เราหลงลืมความสำคัญของการหันกลับมามองดูตัวเราเอง การตามหาความสงบสุขจากภายนอก ดูเหมือนจะเป็นทางเลือกแรกที่เรามักคิดถึง เช่น การออกไปช้อปปิ้ง ซื้อหาความสุขชั่วคราว การเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ หรือแม้กระทั่งการได้พบเจอผู้คนใหม่ๆ การเข้าวัดปฏิบัติธรรม แต่ความสุขสงบที่แท้จริงนั้นไม่ได้มาจากสิ่งเหล่านั้น มันมาจากภายในตัวของเราเอง ความสงบสุขจากภายในคือความรู้สึกของความสมดุลที่เกิดจากการยอมรับและเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ว่าเราจะเผชิญกับสถานการณ์ใดในชีวิต ความสงบสุขนี้จะคอยเป็นเครื่องนำทางให้เราเห็นว่าทุกอย่างสามารถผ่านไปได้ เมื่อใจของเรานิ่งพอที่จะยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น ถ้าเรายอมรับได้ ความสุขสงบก็จะตามมา ถ้าใจของเรายอมรับไม่ได้ เราก็ยังอยู่ในวังวนแห่งความทุกข์ การค้นพบความสงบจากภายในนั้นเริ่มมาจากการมีสติ การหมั่นฝึกจิตให้รู้เท่าทันความคิดและอารมณ์ของตัวเอง ความมีสตินี้จะช่วยให้เรามองเห็นความจริงของสถานการณ์ โดยปราศจากการตัดสิน การรู้จักหายใจลึกๆ ช้าๆ เพื่อดึงความสนใจกลับมาอยู่กับปัจจุบัน คือวิธีหนึ่งที่เราสามารถเชื่อมกับความสงบในใจของเราได้ เมื่อใจของเรามั่นคง การเผชิญหน้ากับความท้าทายก็กลายเป็นเรื่องที่เบาลง ความสงบสุขจากภายในยังเกี่ยวข้องกับการรู้จักปล่อยวาง ไม่ยึดติดกับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว หรือสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เมื่อเรายอมรับว่าสิ่งต่างๆเกิดขึ้นตามธรรมชาติ และทุกอย่างมีเวลาของมัน เราจะสามารถมีชีวิตอยู่กับปัจจุบันได้อย่างเต็มที่ การฝึกฝนการปล่อยวางนี้จะทำให้เรามีความอิสระทางจิตใจอย่างแท้จริง และจะช่วยให้เรามองเห็นความงามของชีวิตในทุกขณะจิต การสร้างความสงบสุขจากภายใน ไม่ใช่เรื่องที่ต้องทำในช่วงเวลาที่มีปัญหาเพียงอย่างเดียว แต่เป็นสิ่งที่ควรฝึกฝนในชีวิตประจำวันด้วย เราสามารถเริ่มต้นจากการตั้งเจตนาวันละเล็กละน้อย เช่น การมีความเมตตาและกรุณาต่อตัวเอง การรู้จักขอบคุณสิ่งเล็กๆในชีวิต หรือแม้กระทั่งการสละเวลาวันละ สองถึงสาม นาที เพื่อหายใจและฟังเสียงรอบข้าง ถ้าเราเปิดใจ เราจะมองเห็นความงดงามของทุกสรรพสิ่งรอบกาย สิ่งเล็กๆเหล่านี้เมื่อทำอย่างต่อเนื่อง ก็จะกลายเป็นรากฐานของความสุขสงบที่ยั่งยืน เรายังสามารถเรียนรู้จากธรรมชาติรอบตัวได้อีกด้วย การเห็นต้นไม้ที่เติบโตขึ้นอย่างช้าๆ ท่ามกลางพายุฝน หรือแสงแดด หรือการได้ยินเสียงน้ำไหลที่ไม่เคยหยุด แสดงถึงการเคลื่อนไหวที่ไม่เร่งรีบ และมั่นคงของธรรมชาติ ทุกอย่างในธรรมชาติดำเนินไปตามจังหวะของมัน และความสงบสุขของเราก็เป็นเช่นเดียวกัน เมื่อเราปล่อยให้ตัวเราเองเคลื่อนไปตามจังหวะของธรรมชาติของจิตใจเรา เราก็จะพบกับความสงบสุขที่ไม่ต้องพยายามค้นหาเลย การใช้ชีวิตด้วยความสงบสุขจากภายใน จึงไม่ใช่เพียงแค่การหลีกหนีจากปัญหา แต่เป็นการยอมรับและเผชิญหน้ากับมันด้วยใจที่มั่นคง ความสงบที่แท้จริงนั้นอยู่ในความสามารถของเราที่จะอยู่อย่างสมดุล แม้ในช่วงเวลาที่ท้าทายที่สุด เมื่อเราเชื่อมต่อกับตัวเองและเข้าใจถึงความไม่แน่นอนของชีวิต เราก็สามารถที่จะปล่อยให้ทุกอย่างไหลไปตามทางของมันได้ ชีวิตของแต่ละคนมักพบเจอกับปัญหาไม่เหมือนกัน บางคนเจอกับปัญหาความทุกข์ใจเรื่องงาน เรื่องเงิน หรือเรื่องของความรัก หรือเรื่องอื่นๆหลากหลาย ตามแต่ใครจะพบเจออะไร ในที่นี้ขอยกตัวอย่างกรณีของความรัก เพราะเชื่อว่าหลายคนก็อาจจะเคยประสบพบเจอ หากเราผิดหวัง เสียใจ เราจะใช้ความสุขสงบภายใน ระงับความรู้สึกเศร้าสร้อยนั้นได้อย่างไร หากเราผิดหวังในเรื่องของความรัก ความรู้สึกเศร้า ความสับสน หรือความเจ็บปวด เป็นสิ่งธรรมดาที่ทุกคนต้องเผชิญ แต่การใช้ความสงบสุขจากภายใน สามารถช่วยบรรเทาและเปลี่ยนแปลงความรู้สึกเหล่านั้นได้ ในกรณีของความรัก เราสามารถใช้ความสงบจากภายใน เพื่อเผชิญกับความเศร้าและกลับมาสู่ความสมดุลของจิตใจได้ดังนี้ หนึ่ง การยอมรับและเข้าใจความรู้สึก เริ่มต้นด้วยการยอมรับความรู้สึกเศร้า โดยไม่ปฏิเสธหรือหลีกเลี่ยง การยอมรับว่าความเศร้านั้นเป็นเรื่องธรรมชาติของความรู้สึกที่เกิดขึ้นเมื่อเราผิดหวังในความรัก ทำให้เราไม่ถูกความเศร้า ความเสียใจ ครอบงำมากจนเกินไป สอง ฝึกความมีสติ การฝึกความมีสติจะช่วยให้เรารับรู้ความคิด และความรู้สึกของตัวเราเอง โดยไม่ต้องตัดสิน เช่น เมื่อคิดถึงอดีตที่เจ็บปวด หรือความกังวลในเรื่องของอนาคตเข้ามา เราสามารถกลับมาที่ปัจจุบันด้วยการหายใจลึกๆ และสังเกตความรู้สึกในขณะนั้น การมีสติจะช่วยให้เรารับมือกับความเศร้าได้อย่างใจเย็นและไม่ผลีผลามตัดสินใจโดยใช้อารมณ์ สาม การปล่อยวางและการให้อภัย ความผิดหวังในความรักมักเกิดจากการยึดติดกับความคาดหวังที่เรามีต่ออีกฝ่าย การปล่อยวางหมายถึงการยอมรับว่าเราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ และสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต การให้อภัยทั้งตัวเองและอีกฝ่าย จะช่วยให้เราปลดปล่อยความโกรธและความเศร้าเสียใจออกไปได้ และทำให้ใจของเรากลับมาสู่ความสงบได้อย่างง่ายขึ้น สี่ การดูแลตัวเอง เมื่อเรามีจิตใจที่เศร้าสร้อยเสียใจ เราก็มักจะหมดกำลังใจ ไม่อยากทำอะไร เรามักลืมที่จะดูแลตัวเอง การกลับมาให้ความสำคัญกับการดูแลร่างกายและจิตใจ เช่นการนอนหลับให้เพียงพอ การออกกำลังกาย การทำกิจกรรมที่เรารักเราชอบ หรือการใช้เวลาในการพัฒนาตัวเองด้วยการอ่านหนังสือ ก็จะช่วยส่งเสริม สร้างความสงบสุขในตัวเอง และทำให้เรารู้สึกดีขึ้นในระยะยาว ห้า การมองเห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆ เมื่อเราปลดปล่อย ปล่อยวาง และฟื้นตัวจากความผิดหวัง ความสงบภายในจะช่วยให้เรามองเห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเติบโตจากประสบการณ์นี้ หรือการเปิดรับโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาในอนาคต เวลาที่ผ่านไปจะนำพาความรู้สึกที่เจ็บปวด เศร้า เสียใจ ออกห่างจากจิตใจของเราไป เราจะมีพลังและเข้มแข็งขึ้นในที่สุด ความรักที่ผิดหวังอาจเป็นบทเรียนที่สำคัญที่ทำให้เราเข้าใจถึงความไม่แน่นอนของชีวิต แต่เมื่อเรามีความสงบสุขจากภายในเป็นเครื่องนำทาง เราจะสามารถผ่านความเศร้าและเริ่มต้นใหม่ได้อย่างมั่นคง สรุปได้ว่าความสงบสุขจากภายในเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้เราเผชิญกับโลกที่ไม่แน่นอน ไม่ได้มาจากการครอบครองสิ่งต่างๆ หรือหลีกหนีจากปัญหา แต่มาจากการรู้จักตัวเอง ปล่อยวาง และยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น การฝึกฝนความสงบสุขนี้ในชีวิตประจำวัน จะทำให้เรามีความสุขและความสมดุลอย่างแท้จริง ความสงบสุขจากภายในคือพลังที่ช่วยให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมั่นคง และสามารถเผชิญกับทุกความท้าทายด้วยใจที่สงบ เอวาอินสปายขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่กำลังเผชิญกับปัญหาทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก หน้าที่การงาน หรือเรื่องใดๆ ขอให้มีกำลังใจและกลับมารักตัวเอง ดูแลตัวเอง This too shall pass เดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ